สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องสู่ผู้สู่คน สวัสดีค่ะ มาค่ะ มากินก๋วยเตี๋ยวแห้งนำกันค่ะ มื้อนี้เสนอก๋วยเตี๋ยวแห้งจ้ะพี่น้องจ๋า เฮ็ดแล้วตั้งแต่ 20 นาทีที่ผ่านมาค่ะพี่น้อง มัวแต่เฮ็ดเวียกค่ะ เพิ่งได้มาเฮ็ดวิดีโอ สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่าน สวัสดี จะบ่บอกว่าเป็นผัดไทยหรือว่าเป็นผัดซีอิ๊วนะจ๊ะ จะนำเสนอก๋วยเตี๋ยวแห้ง มื้อนี้เฮ็ดสไตล์ก๋วยเตี๋ยวแห้งค่ะ มาค่ะ แต่ว่าใส่ไข่นะคะ ส่วนตัวอยากกินไข่ มาค่ะ คำแรก กินกับกากหมูค่ะพี่น้อง ได้กากหมูมานำ เทลงเลยค่ะ โอ้ ตาแซ่บแฮง มาค่ะ มื้อนี้เปิดหน้าต่างไว้นะคะ ไก่ขันดีดี คำใหญ่ๆ เลยค่ะ หมากพริก กากหมู ผักอันนี้กินกับก๋วยเตี๋ยวหนึ่ง กินกับก๋วยเตี๋ยวเอย กินกับอะไรก็แล้วแต่ ทำไมมันอร่อยอะ ผักโหระพา เข้ากัน เข้ากันกับเส้น กินเส้นต้องนึกถึงใบโหระพา เมื่อคืนเบิ่งซีรีส์เกาหลี เวลาแซ่บเพิ่นเอิ้นว่า 맛있어 หั้นนะ โอปป้า 맛있어요 เพิ่นว่า อันนี้สิบอกว่าเมื่อคืนนี้อีแม่ต้มเล้ง คุณแม่ต้มเล้ง กินข้าวรอบดึก ก็เลยเหลือไว้ เอามารีวิวมื้อเช้า